วิดีโอนี้จะมาแนะนำวิธีการ Jailbreak iPhone 7 นะครับ iPhone 7 นะครับ เดี๋ยวเรามาเช็ค iOS กันนะครับ ว่าเป็น iOS อะไรนะครับ ก็ปิดเครื่องนะครับ ปิดเครื่องก่อน กดเพิ่มเสียงลดเสียงนะครับ แล้วก็เสียบสาย USB ครับ โอเค จะเข้าหน้าโหมดวินิจฉัยนะครับ ก็เปิดมินานะครับ มินาเวอร์ชันอะไรก็ได้นะครับ มินา USB ผมจะใช้ 1.1 นะครับ นะครับ ตัวนี้เป็น iOS 14.7.1 นะครับ 14.7.1 ทีนี้ รู้ iOS แล้วนะครับรู้ iOS แล้วก็ เดี๋ยวผมจะออกจากหน้าตรงนี้นะครับ กด exit นะครับ กดลดเสียงไว้นะครับ กด exit นะครับ จะเข้า หน้า recovery mode นะครับ ตอนนี้ผมกดลดเสียงไว้นะครับ ให้เครื่องเข้าหน้า recovery mode นะครับ หรือว่าหน้าสายแบบนี้นะครับ ก็ ตัวที่จะใช้นะครับจะเป็น checkra1n RG นะครับ ร่วมกับ 12.4 นะครับ เปิด terminal ขึ้นมานะครับ ลาก checkra1n นะครับ ตัวนี้ เข้ามานะครับ เข้ามาในหน้าต่างของ terminal นะครับ แล้วก็กดลบ C นะครับ กด Enter นะครับ จากนั้นนะครับที่ checkra1n เวอร์ชัน12.4 นะครับ ก็ หลักการนะครับ กด Start นะครับ กด Start นะครับ ก็กดตามที่เขาบอกนะครับ นะครับ กดตามที่เขาบอกนะครับ ปล่อยปุ่ม power นะครับ แล้วก็นับไปอีก 4 วิ 1 2 3 4 แล้วก็กดเพิ่มเสียงนะครับ เพิ่มเสียงแล้วก็ลดเสียงยังค้างอยู่นะครับ สังเกตที่ฝั่งซ้ายนะครับลบ4ไม่ใช่นะครับลบ10นะครับ ถ้าลบ10แล้วก็ลบ31แบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ไม่ได้ให้ทำใหม่นะครับ ปิดก่อนนะครับ อาจจะไม่ได้ตั้งค่าเดี๋ยวตั้งค่านิดนึงนะครับ ตั้งค่าแบบนี้นะครับ เอาใหม่นะครับ เปิด terminal ขึ้นมา แล้วก็ อยู่ไหนเนาะ ลากเข้ามาในหน้าต่างของ terminal นะครับ กดลบ c นะครับ พิมพ์ลบ c แล้วก็กด enter นะครับ โอเค เข้า Recovery เรียบร้อยนะครับ ก็กด Start ครับ Start อีกทีหนึ่ง กด Power นะครับ ปล่อย Power 1 2 3 4 กดเพิ่มเสียง สังเกตใน terminal ฝั่งซ้ายนะครับ ขึ้นลบ10แบบนี้ไม่ต้องตกใจนะครับ ปล่อยเลยนะครับ ถ้าลบ10ค้างแบบนี้โอกาสผ่านมีนะครับ มีสูงนะครับ แต่ว่าฝั่งขวาตรงนี้ยังวิ่งอยู่นะครับ ส่วนฝั่งซ้ายจะขึ้นลบ10นะครับ ถ้าเป็นลบที่ไม่ใช่ลบ10นะครับ ก็อาจจะจังหวะไม่ได้นะครับ จังหวะไม่ได้หรือว่าสายไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นลบ20ลบ30อะไรประมาณนี้ครับ จังหวะไม่ได้หรือว่าสายไม่ดีนะครับ ก็ฝั่งนี้ก็ขึ้นดันนะครับ ก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะครับ ปิดตรงนี้ได้เลย เดี๋ยวรอเครื่องสักพักนะครับ เครื่องก็จะเข้าหน้าวินิจฉัยอีกรอบนะครับ ทีนี้ ให้เราใช้มินานะครับ มินา USB นะครับ 1.1 ตัวนี้ตัวฟรีนะครับ ไม่ต้อง ลงทะเบียนนะครับ กดแพดครับ โอเค อีกรอบนึงครับ โอเค ทีนี้ก็ ใช้ 12.4 นะครับ เกี่ยวแบบเพียวๆนะครับ กด exit นะครับ เข้าหน้า recovery เหมือนเดิม นะครับมาลองดูว่ามันจะผ่านไหมนะ บางเครื่องก็ง่ายนะครับ บางเครื่องก็ผ่านยากนะครับ โอเค กด start ครับ ทีนี้ก็เจอแบบธรรมดาเลยนะครับ ไม่ต้องกดปุ่มค้างนะครับ start start นะครับ ลดเสียงกับ power นะครับ ปล่อย power กดลดเสียงค้าง ปล่อยลดเสียงครับ โอเค ขึ้นดันแบบนี้นะครับ ก็เป็น อันเสร็จสิ้นนะครับ ขั้นตอนการ jailbreak นะครับ